ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่โครงการจักรพรรดิ HOME เฟสหกนะครับตั้งอยู่ที่ซอยวิโรจน์รัตน์หกแล้วก็อยู่ติดกับสำนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะครับอ่ามาเอามาอัปเดตนะครับ ตอนนี้ยังมีเสียง รบกวนนิดนึงก็คือเอาทีมงานนะครับเอาทีมงานมาพัฒนาด้วยนะครับ คือเราก็พัฒนาในซอยไปด้วยในตัวคือตอนนี้กำลังตัดหญ้านะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับหญ้ารกอ่ะมาในส่วนของแปลงจัดมิน ซึ่งมีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับมามาดูความคืบหน้ากันนะครับในจัดมิน อ่าวันนี้ทีมงานชุดโครงหลังคาก็เก็บสีกันสนิมเรียบร้อยแล้ว ตามจริงมีนัดกับช่างมุงกระเบื้อง แต่ว่าเขาขอเลื่อนเป็นวันวันอังคารนะครับ ขอเลื่อนเป็นวันอังคาร แต่ว่าด้านล่างก็มีชุดก่อฉาบนะครับผมเข้าดำเนินการทำการก่ออิฐมอน สวยๆ แข็งแรงทนทานนะครับ ตรงนี้โอ้โหหยิบเจาะอะไรไม่มีปัญหาเลยนะครับ ตรงนี้อ่าแขวนผนังแขวนรูปแขวนแอร์ไม่มีปัญหาตอนนี้เขาก็ทำการก่อไปได้บางส่วนถ้าตีประเมินเฉพาะด้านล่างครับประเมินเฉพาะด้านล่างนะอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วตาม step นะครับตาม step ของเราชุดนี้จะมีหน้าต่างนะครับจะมีหน้าต่าง ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าคานเอ็นนะครับเข้าแบบด้านในก็ยังมีการฝากเหล็กไว้นะครับ วิ่งเหล็กอีกทีนึง ตรงนี้จะเป็นเสาเอ็นนะครับ ตรงนี้ก็ต้องมีเหล็กตรงนี้เราใส่เหล็กเส้นกลมเก้ามิลลิเมตรให้เลยนะครับ ตรงนี้นี่ทุกจุดนะครับ ทุกจุด ทุกจุดที่จะมีหน้าต่างก็จะมีเสาเอ็นคานเอ็นให้นะครับอ่าอย่างเช่นตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นผนังทึบนะครับ ผนังทึบแต่ว่าช่องนี้เขาจะเป็นช่องทางเดิน ก็เลยก็ต้องมีอ่าคานเอ็นอยู่ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ อ่าอันนี้เราก็จะทำเสาเอ็นให้ก็ใส่เหล็กเส้นกลมเก้ามิลลิเมตรให้เลยนะครับตรงนี้ นี่ทุกจุดทุกจุดเพื่อความแข็งแรงทนทานของตัวบ้านนะครับอ่าตรงนี้ก็จะมีวงกบประตู อ่าก็จะเทเสาเอ็นก็ฝากเหล็กไว้นะครับ ฝากเหล็ก ทุกจุดนะครับ ทุกจุดที่มีประตูมีหน้าต่าง หรือว่าผนังทึบ เราก็ต้องทำเสาเอ็นคานเอ็นให้ทุกจุด อันนี้จะเป็นความคืบหน้า ของแปลงจัดมิน เดี๋ยววันนี้ว่าจะไปอัปเดตเรื่องไฟฟ้าของแปลงทิวลิปให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมแปลงทิวลิปต่อเลยนะครับ